สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะในเกมตัว Genshin Impact ในการปรับสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ กับเจ้าตัว iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะครับ กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มกับราคา สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลงนะครับ แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับ ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยแน่นอน เพราะพี่ก็กดซื้อ iPhone สิบเจ็ด และ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ใต้คลิปนี้นะครับ มาดูว่ากับการเล่นเกมตัว Genshin Impact ในการปรับสูงสุดตัวนี้จะเป็นอะไรบ้างนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เป็นหน้าจอโปรโมชั่นนะครับ กับตัวนี้ ซี พี ยู เอ สิบเก้า Pro นะครับผมตัวนี้มาดูว่าในการปรับตัวตั้งค่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งพีขอปรับตัวกราฟิกเป็นสูงสุด คิดดูว่า ซี พี ยู มีความเร็วความแรงขนาดไหน หากพีตั้งค่า default นะคำว่าสูงตัวอุปกรณ์คือระดับต่ำ ถือว่า ซี พี ยู ให้มาแรงจริงครับ ปรับเป็นสูงสุดครับ นี่ พี่ผมจะขอปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม นี่ครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ทุกอย่างพีปรับเป็นสูงสุดนะครับ อันนี้แบตผม แบตจะอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หน้าจอขอปรับเป็นสูงสุด มาดูว่าลำโพงคู่จะเป็นผม ซึ่งพี่จะขอเปิดลำโพงเป็นสูงสุดนะครับ กราฟิกพี่ก็ปรับเป็นทุกอย่างปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม สูงมากหมดนะครับ มาดูว่ากราฟิกเป็นอย่างไรบ้าง โห
I wonder when I'll be as tall as my big sister.
บอกเลย ว่า หน้าจอสีสันมีความสวยงามจริงครับ ซึ่งพี่ทำการ ใช้งานมาบอกเลยว่าตัวนี้หน้า
This weather is so amazing.
จอโคตรสวย
I could
อ่ะคิดดูว่าในการปรับคือปรับดีมาก
burst into song.
แล้วการแจ้งเตือนถือว่าแจ้งเตือนได้อย่างลงตัวจริงครับ โห หน้าจอโคตรสวยเลยอ่ะ เกรดสีออกมาได้ดูดีมาก หากพีเพิ่งปรับนะ ซี พี ยู เอ สิบเก้า Pro ถือว่าแรงจริงครับ พี่ทำการติดฟิล์มหน้าจอของยี่ห้อ Zeelot นะครับ เป็นฟิล์มที่บอกว่าเล่นเกมมีคุณภาพจริงครับตัวนี้นะครับ ซึ่งพี่ก็ติดกับตัว iPhone สิบเจ็ด Pro Max ที่พี่ทำการใช้งานเล่นเกมอยู่ตอนนี้นะครับ
Are you tired?
แล้วก็ พี่ก็ใช้เคสของ
Try my new spicy energy drink.
ตัวยู เอ จีหลาย
I'm sure it'll wake you up.
คนถามมาเยอะมากว่าเคสในการจับเล่นเกมดีของแบรนด์ไหน ซึ่งพี่ก็ใช้ ยู เอ จี ผมตัวนี้นะ ถือว่าในการจับก็ระบายความร้อนถือว่าถือว่า work จริงครับ แล้วก็เคสใสผม ซึ่งพี่ก็ใช้เคสใสตัวนี้ในการใส่กับตัว iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะครับ นี่เป็นเคสที่โชว์ body เครื่องแล้วก็ระบายความร้อนดีมาก พิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้าหรือลิงก์ใต้คลิปนะครับ มาดูว่าเกม Genshin Impact เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
La da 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 da.
นี่ โห โคตรลื่นน่ะ ที่บอกเลยว่า
Hi.
กราฟิกดีมาก โห ลำโพงเสียงโคตรดีอ่ะลำโพงคู่ของตัวนี้นะครับ ถือว่าสุดยอดมากพี่ชอบหน้าจอมากเลยอ่ะ ตอนนี้แบตอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โหคือมีความ smooth มากปัดไปปัดมาดูดูผมกราฟิกโหถือว่าสุดยอดมากเลยกราฟิกครับมีความลื่นไหลของตัวนี้จริงครับ ไม่อวยนะไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Apple Agency ผมอันนี้พี่เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้า นะครับ ตัวเครื่องสามารถ support เป็น Wi-Fi หกผมความเร็วของตัวเกมก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับนี่บางครั้งอาจจะมีอาการ delay เนาะเพราะว่ารอตัวเครื่องอัปเดต ให้เป็นแบบเวอร์ชั่นแบบว่าสูงสุดก่อนนะครับอันนี้พี่ก็ เพิ่งเปิดตัวผมบางทีก็ทำการใช้งานมานะครับผมตัวนี้นะครับถือว่าความลื่นไหลหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมสบายครับ เล่นมาหลายตาแล้วรู้สึกว่า happy กับตัวนี้มาก นี่ก็อาจจะมีอาการ delay ประมาณนึงนะครับผม นี่ครับผมอาจจะมีอาการแบบให้เห็นนิดนึงนะครับแต่ถือว่าลื่นมาก The best มากถ้าเปรียบเทียบทุกรุ่นในปัจจุบันนะ เกมนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับทุกเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะครับ ถ้ากระตุกคือกระตุกนะครับพีไม่มีการตัดต่อแน่นอนผมตัวนี้นะครับเนี่ยนี่ให้ดูเลยความสไลด์ผมไม่ใช่ให้ดูเลยว่าความลื่นไหลผมของกราฟิกก็ตอนนี้ผมนี่ครับ ซึ่งตัวนี้ตัวมี vapor หรือว่าที่ระบายความร้อนด้านหลังซึ่งเป็นรุ่นแรกของตัว iPhone นะครับที่มี vapor นะครับหรือว่าที่ระบายความร้อนด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ เฮ้ยความร้อนจัดการดีมากเลยอ่ะ โหโคตรสุดอ่ะ สุดสุดสุดเลยอ่ะ กราฟิกอย่างแจ่มอ่ะพี่ชอบกราฟิกมาก โห ดูกราฟิกโคตรสวย ว้าวมาก ภาพแบบสวยงามมากผมจะบอกเลยว่าภาพอย่างสวยครับโอ้ภาพโคตรสวยอ่ะสีสวยมาก สุดยอดจริงครับกับเกม Genshin Impact ผมตัวนี้นะครับหน้าจอผมถ้าเกิดความร้อนเนาะแสงหน้าจอก็จะ drop ลงนะครับอันนี้คือเป็นปกติของ iPhone มากเพราะว่าในการจัดสรรทรัพยากรของเครื่องนี้ผมอันนี้คือเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเลยคือแสงหน้าจอจะ drop นะครับถ้ามีความร้อนสะสมของตัวเครื่องแนะนำว่าให้ปรับแค่หกสิบเฟรมก็เพียงพอหรือว่าปรับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมแล้วเปิดแบบต่ำๆของกราฟิกนะครับ นี่ เห็นว่าอันนี้แสงหน้าจอเริ่ม drop แล้วนะครับผมกับความเป็นจริงนะครับ ที่ช่องพีเนี่ยรีวิวด้วยความจริงใจอยู่แล้วผมไม่มีทางอวยหรอก แต่ถ้ามุมมองพีเล่นเกมดีสุดณปัจจุบันนี้ก็คือ iPhone สิบเจ็ด Pro Max นี่แหละใครหามือถือเล่นเกมเป็น the best the best เลยอะ กับราคาที่แบบว่าหลัก ห้าหมื่น นะครับผม พีไม่ขอเปรียบเทียบกับราคาอื่นนะ ถ้าไปเทียบราคาหลัก ห้าหมื่น iPhone นี่แหละถือว่าตอบโจทย์แล้วเล่นเกม ครับผมกราฟิกแบบโคตรสวยอ่ะ คือเกรดสีอ่ะของหน้าจอกับหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้วโปรโมชั่นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์กับหน้าจออันนี้พี่ปรับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมนะครับ นี่ ผม โอ้โหกราฟิกโคตรสวยเลยอ่ะ กราฟิกสวยงามมาก เห็นไหมว่าถ้ามีความร้อนปั๊บอาการกระตุกก็จะให้เห็น พี่ว่าต้องรอดาวน์โหลด patch ให้มันคงที่ก่อนกับ iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะครับ อันนี้คือเจอปัญหาจริงๆนะ คือแสง drop แล้วก็ frame rate อาจจะยังไม่คงที่เท่าไหร่นะครับ แต่บอกเลยว่าถ้าอัปเดตเป็นประมาณสักปล่อยไปเป็นหนึ่งเดือนเนี่ย คือน่าจะเสถียรครับผม แต่ตอนนี้ก็คือยังแบบยังไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะ เพราะว่าพี่เล่นมาหลายตาแล้วรู้สึกว่า frame rate ในการปรับ ร้อยยี่สิบ เฟรมบางครั้งก็มีอาการกระตุกนะครับ นี่ ตอนนี้ถือว่าจัดการความร้อนดีมาก โห ถ้าเป็น iPhone สิบหก Pro Max เนี่ย ร้อนมากนะตอนนี้อ่ะ แต่ทีนี้ว่าทำความร้อนดีจริงครับผม โห จัดการความร้อน work มากเลยอ่ะ โคตรสุดอ่ะ
Yeah. Huh. Yeah. Ready, steady, go!
โห จัดการความร้อนดีมาก โห แล้วกราฟิกของหน้าจอบอกเลยว่าสวยงามมากครับ The best จริงครับผม ใครหาแบบมือถือแบบกราฟิกสวยๆอ่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์เลยครับผม กราฟิกโคตรสวยเลยอ่ะ ลำโพงเสียงดีมาก ตอนพีตอนนี้ครับผมพีเล่นไปมาแปดนาทีแล้วนะครับแปดนาทีแล้วนะครับแปดนาทีแล้ว ดูกราฟิก โอ้โหสุดยอด พี่ว่าอัปเดต patch สักหน่อยนะผม ถ้าเกม Genshin Impact หรือว่า iPhone ตัวนี้อัปเดตสักหน่อยนะพี่ว่า work มากเลย แต่ตอนนี้นะผมเพิ่งเปิดตัวเนาะ นี่บางทีซอฟต์แวร์กับตัวเกมก็อาจจะยังไม่คงที่เท่าไหร่นะครับ อาจจะมีความร้อนมาก แต่ก็ถือว่าตัวนี้จัดการความร้อนดีได้เท่าที่ทำได้ของ iPhone ณ ปัจจุบันนั่นแหละ เพราะว่าบางรุ่นน่ะร้อนมาก แต่พี่ชอบ iPhone สิบเจ็ด อ่ะ สิบเจ็ด น่ะทำมาดีมากผมบอกเลยว่า สิบเจ็ด อันนี้พีก็ทดสอบดูแล้วครับผมเป็นหลักนะครับ โห แบบภาพมันมีความ smooth มาก แต่ปัญหาหนึ่งก็คือแสงหน้าจอมัน drop ครับผมแค่นั้นแหละ แต่สามารถก็ไม่มีอะไรหรอก อันนี้อุณหภูมิไม่ได้เปิดแอร์นะครับ อุณหภูมิเดิมๆเลยครับ แต่มุมมองพีก็คือ the best สุดเท่าที่ทำได้ของ iPhone ณ ปัจจุบันรุ่นนี้ สุดยอดมากกับเกม Genshin Impact ครับ สุดยอดจริง ตอนนี้เราเราคาแบบ นี่ครับผม
Don't get frostbite. Dodge this!
โอ้โหมันชัดดีมากเป็นเกม Open World ที่แบบกินสเปคมากเลยนะตัวนี้นะครับ
Cool it!
นี่ก็ถือว่ากราฟิกออกมาได้สมบูรณ์แบบครับ มีความสวยงามของกราฟิกจริงครับ แล้วก็การ teleport พี่รู้สึกว่า teleport เร็วมากครับ ดูนะ การ teleport ผมดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณไม่เกิน ห้า วิครับในการ teleport บอกเลยว่าหน้าจอโคตรสวยเลยอ่ะ พี่ชอบหน้าจอมากเลยครับผม skin tone ของหน้าจอทำออกมาได้ดูดีจริงครับ อืม ผม เราต้องไปปรุงอาหารทำอะไร โอ้โหโคตรสวยเลยอ่ะ กราฟิกดีมาก คือแบบพี่รู้สึกว่ากราฟิกทำออกมาได้ดีพอสมควร เช่นพี่ทำการ teleport ไปนะนี่แบบนี้ คือ teleport เร็ว แล้วก็ตัวนี้ถือว่าครบจบแน่นอนนะครับ นี่กราฟิก อันนี้คือการเข้ามาครั้งแรกอาจจะดาวน์โหลดตัว Data อยู่นะครับ แต่พอสักพักแล้วตัวเครื่องก็จะมีความเสถียรนะครับ นี่อันนี้คือกระตุกผมให้เห็นเลย นี่ อันนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะ อันนี้คือกราฟิกครับ โห โคตรสวยอะกราฟิกถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากเลยครับผม ภาพสวยมาก ซึ่งพี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อของ iPhone สิบเจ็ด Series ใต้คลิปนี้อยู่ที่ตะกร้าสินค้าทั้งแอปฟ้าแอปส้มนะครับ หรือตัวเคสนะครับที่พี่ทำการใช้งานอยู่ แล้วก็ตัวฟิล์มที่พี่ทำการใช้งานกับตัว iPhone เจ็ด Pro Max ณ ปัจจุบันคือของยี่ห้อ Zeelot พิกัดที่ตะกร้าสินค้าตอนนี้โปรโมชั่นลดจริงๆ เป็นฟิล์มที่ทนมากๆ ซึ่งพี่ใช้กับตัว iPhone สิบห้า มา สิบหก มาถือว่าอึดจริงครับ ฟิล์มดีมาก ทัชดีมาก ป้องกันดีมาก แล้วก็ตัวเคสใส่แบบนี้ใช้งานหมดเลยว่าสุดยอดจริงครับ นี่ ซึ่งพี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้วันนี้ขอบคุณครับ